วันนี้ก็ต้องมาดูในส่วนของคณะกรรมการบริหารนโยบายพลังงานนะคะที่บอกว่าตอนนี้ก็เตรียมที่จะอุดหนุนราคาดีเซลเพิ่มเติมในวันนี้เพื่อคุมราคาดีเซลไม่ให้เกินลิตรละสามสิบ บาทนะคะตามที่ประกาศเอาไว้เนี่ยยังไงยังไงก็จะดูแลไม่ให้เกินสามสิบบาทนี่นะคะบางจากปิโตรเลียมนี่ก็ประกาศลดราคาน้ำมันดีเซลลิตรละห้าสิบสตางค์จะมีผลในวันพรุ่งนี้แล้วก็ราคาน้ำมันตลาดโลกเนี่ยเขาก็มีการลดความร้อนแรงหลังจากซาอุดิอาระเบียผู้ส่งออกน้ำมันรายใหญ่ที่สุดในโลกก็เตรียมจะปรับเพิ่มกำลังการผลิตน้ำมันนะคะ ในช่วงบ่ายวันนี้ก็จะมีการประชุมคณะกรรมการบริหารนโยบายพลังงานหรือกบง.ที่มีนายแพทย์วรรณรัตน์ชานุกูลรัฐมนตรีพลังงานเป็นประธานเพื่อจะพิจารณาอุดหนุนราคาขายปลีกน้ำมันดีเซลเพิ่มขึ้นอีกลิตรละห้าสิบสตางค์ตามนโยบายของรัฐบาลนะคะจากปัจจุบันที่มีการนำเงินจากกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงเข้าไปช่วยชดเชยราคาดีเซลไว้ถึงลิตรละสี่บาทแล้วนะคะรวมทั้งเพื่อเพิ่มค่าการตลาดของผู้ค้าน้ำมันเป็นประมาณลิตรละหนึ่งบาทจากสัปดาห์ที่ผ่านมาค่าการตลาดของผู้ค้าน้ำมันก็เหลือเพียงห้าสิบสตางค์นะคะ
ส่วนค่ะ
บมจ. บางจากปิโตรเลียมนี่ก็จะปรับลดราคาขายปลีกน้ำมันเหมือนกัน
อืม ค่ะ ค่ะล่าสุดนะคะคุณไกก็มีการประกาศปรับลดราคาขายปลีกน้ำมันดีเซลลงอีกนะคะประมาณลิตรละห้าสิบสตางค์ค่ะในขณะที่เบนซินนั้นเขาบอกว่าขอคงไว้ในราคาเดิมก่อนนะคะแล้วก็จะมีผลตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปค่ะส่งผลให้ราคาน้ำมันขายปลีกในสถานีน้ำมันบริการของบางจากในเขตกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลนั้นนะคะพบว่าเบนซินเก้าสิบเอ็ดนั้นขึ้นเป็นลิตรละสี่สิบเอ็ดบาทยี่สิบสี่สตางค์นะคะแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้าขึ้นเป็นสามสิบหกบาทแปดสิบสี่สตางค์ค่ะขณะที่แก๊สโซฮอล์
ค่ะ
อี ยี่สิบ นั้นขึ้นไปเป็นลิตรละสามสิบสามบาทสี่สิบสี่สตางค์ค่ะแก๊สโซฮอล์ อี แปดสิบห้า ขึ้นเป็นลิตรละ ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดสอง สตางค์นะคะขณะที่แก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ดนั้นปรับราคาขึ้นไปอยู่ที่ลิตรละสามสิบสี่บาทสามสิบสี่สตางค์ค่ะและในส่วนที่ดีเซลนั้นมีราคาเอ่อดีเซลนั้นอยู่ที่ลิตรละยี่สิบเก้าบาทเก้าสิบเก้าสตางค์ค่ะเขาบอกนะคะคุณไกด์ว่าสาเหตุที่บางจากนั้นปรับลดราคาน้ำมันดีเซลครั้งนี้ก็มีการคาดการณ์กันค่ะว่าวันนี้กบง.จะมีมติเพิ่มเงินชดเชยราคาน้ำมันดีเซลให้กับผู้ค้าน้ำมันอีกขณะเดียวกันพรุ่งนี้บางจากจะประกาศขายน้ำมันดีเซล บี สอง แทน บี สาม เป็นวันแรกด้วยค่ะซึ่งก็จะทำให้ต้นทุนการผลิตนั้นปรับลดลงลิตรละยี่สิบหกสตางค์นะคะจึงจะมีการปรับลดราคาน้ำมันดีเซลให้สอดคล้องกับสถานการณ์
ค่ะทางด้านของกบง.และก็ผู้ค้าน้ำมันนี่นะคะเขาก็มองแนวโน้มสถานการณ์ความวุ่นวายในประเทศลิเบียจะคลี่คลายในสัปดาห์นี้ถึงแม้ว่ายังคงมีความวุ่นวายต่อเนื่องก็บอกว่าไม่น่าจะทำให้สถานการณ์ราคาน้ำมันในตลาดโลกนั้นดีดตัวขึ้นมากนักนะคะเพราะว่าลิเบียนี่ก็เป็นผู้ผลิตน้ำมันดิบป้อนตลาดโลกเพียง หนึ่งจุดหก ล้านบาร์เรลต่อวันก็ถือว่าเป็นปริมาณไม่มากนัก และหากน้ำมันดิบจากลิเบียมีปัญหาไม่สามารถส่งออกได้นี่นะคะ ทางด้านซาอุดิอาระเบียก็พร้อมที่จะผลิตน้ำมันดิบออกมาป้อนตลาดโลกแทนปริมาณน้ำมันของลิเบียค่ะ รวมทั้งกลุ่มนอกโอเปกก็พร้อมจะป้อนน้ำมันดิบเข้าสู่ตลาดโลกทดแทนให้ได้ตลอดเวลา ปรบมือต้อนรับพี่น้องของเรามากันอีกแล
ค่ะ เป็นพันธมิตรจากกาญจนบุรีนะคะ
้ว กาญจนบุรี แหมร่มบ่งบอกเลยนะคะการน้ำมันดิบไนเม็กซ์เนี่ยก็เพิ่มขึ้นไป หกสิบ เซนต์อยู่ที่ เก้าสิบเจ็ดจุดแปดแปด ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะคะ ซึ่งราคาน้ำมันเริ่มเคลื่อนไหวอย่างมีเสถียรภาพแล้วหลังจากที่ซาอุดิอาระเบียซึ่งเป็นประเทศผู้ส่งออกน้ำมันรายใหญ่ที่สุดในโลกมีการปรับเพิ่มกำลังการผลิตแล้วนะคะ เพื่อที่จะบรรเทาความวิตกกังวลเกี่ยวกับภาวะขาดแคลนน้ำมันเนื่องมาจากเหตุการณ์ความวุ่นวายในลิเบียนั่นเองนะคะ
อืม
สามารถทดแทนได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ อันนี้เราก็มาดูกันในเรื่องของสิ่งที่เรียกว่าเป็นคดีต่อเนื่องนะคุณไกด์จากของรัฐบาลของคนที่หน้าตาค่อนข้างจะออกเหลี่ยมเล็กๆนะคะ
ค่ะ
ก็ตอนนี้นะคะล่าสุดนั้นทางบอร์ด ที โอ ที ก็มีการประชุมนะคะเพื่อหาข้อสรุปเกี่ยวกับการส่งฟ้องเรียกค่าเสียหายจาก เอ เอ เอส นะคะกรณีแก้สัญญาสัมปทานมูลค่า เจ็ดจุดห้า หมื่นล้านบาท แล้วก็คณะรัฐมนตรีทักษิณนะคะกรณีแปลงส่วนแบ่งรายได้เป็นภาษีสัมปทานมิตรหรือไม่ในวันนี้ด้วยนะคะ
ค่ะ